ข้างหลัง
อ่านมาเมื่อกี้
เป๊ะเลย
ครับผม
นี่
อ้าวเป็นไงบ้างสมุทรสงครามฝากน้องพันก่อน
โหวันวันนี้คนเยอะนะคะ แล้วก็มันว่าสนุกสนานดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบสบายๆด้วยอากาศดีๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับน้องตั้มว่าไงครับ
ก็สมุทรสงครามนี่เรียกว่าอยู่ใกล้จังหวัดบ้านผมเหมือนกัน ผมเป็นคนราชบุรีครับผม
โอ้
ดู
คนราชบุรี
สามารถดูจากสำเนียงได้
คนลาดลี
ครับก็เวลากลับจากกรุงเทพก็ผ่านสมุทรสงครามตลอดครับผม
นี่เหมือนกัน
ใกล้บ้านพี่ใกล้บ้านพี่
เหมือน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 กันเลยบ้านผมอยู่แถวนี้ใกล้ๆกัน
อยู่ไหนคะ
ตรงไหน
อยู่พัทยา ทะเลมันติดกันไงทะเลมันเชื่อมถึงพัทยาเลย
อ๋อ การ
ตัดมาได้
ครับ
ตัดมาได้
ก็ก็
ถือว่าใกล้ไหมพี่ถือว่าใกล้ไหมครับ
ก็ ก็ มาคุยนี่มาคุย
ใจเย็นใจเย็นพี่เดี๋ยวไปเคลียร์หลังเวที ตรงนี้อายเขา
มาถึงสาวน้อยตอนนี้หน้าไปเลอะอะไรมาครับน้องรถ
ค่ะ อ๋อ มันเป็นคอนเซปต์นะคะเป็นสไตล์ค่ะ
อ๋อ ยังไงครับ
ไหนอธิบายหน่อยที่ว่าสไตล์มันเป็นยังไง
มันคืออะไร ไอ้ข้างละสี่จุดเนี่ย
ไม่ มันคือซิงเกิลใหม่ของโน้ต มันเหมือนกับว่าอยากจะดึงคนมาอยู่ในชนเผ่าของเราอะไรอย่างงี้
ชนเผ่า
เดี๋ยวพี่อยู่ด้วย
นี่นี่นี่เกิด
เดี๋ยวกลายเป็นจุดๆไหม
เกิดประเทศอะไรเนี่ยชนเผ่าเนี่ยมันคืออะไรครับมันยังไง
ประเทศไทยเนี่ยค่ะ
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ไหนไหนไหน
นี่เป็นไง
โอ้ โหเจ๋งเว้ย ไม่ธรรมดาอ้าวมาพูดถึงฝากผลงานของแต่ละท่านกันบ้างดีกว่า
ครับ
เอาพี่ก่อนนะของพันก็มีซิงเกิลเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่เออ
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยในสายตาค่ะ
มีละคร
ละครตอนนี้
พอจะมีอีกไหมฮะพักไว้ก่อน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ
ตัดสินใจ
เผื่อค่ะใช่
อ๋อ
เลือกอยู่
ไหม
โอเค
เลือกอยู่มีเสนอเข้ามาประมาณเจ็ดร้อยกว่าเรื่องนะครับเลือกอยู่
โอเค ครับ
ไม่ใช่ อาร์เอส
แต่ว่าเพลงก็จะมา เพลงก็จะประมาณกลางปีค่ะ
อืม
โอเคไว้รอฟังกันนะครับ
เร็วๆนี้นะครับก็ผลงานใหม่ของคุณพัฒน์วรการแต่ว่าตอนนี้ก็ดาวน์โหลดซิงเกิลนี้ก่อนดาวน์โหลดได้ไหมจ๊ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ห้าศูนย์เก้าโทรออกนะคะ
หนึ่งสองสาม
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ห้าศูนย์เก้ากดโทรออกเลยนะครับ
หนึ่งสองสามศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ถูกต้อง
ครับ
เพลงน้องพันธ์ก็จะโหลดเข้ามาที่มือถือมาถึงน้องตั้มบ้าง
มา น้องตั้มบ้างครับ
ครับก็วันนี้เมื่อสักครู่ได้ร้องเพลงที่จะเอามาฝากทุกคนไปแล้วชื่อเพลงว่าสบายดีหรือเปล่าครับเป็นซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เองครับผมแล้วก็
วานนี้เองเลยเมื่อวานนี้เลยเหรอครับโอ้โหบังเอิญ
อะไรนะครับ เมื่อวานนี้เลยครับเมื่อวานเป็นวันเปิดอัลบั้ม
เอาแล้วแล้วที่ปล่อยออกมานี่ติดข้อหาอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ก็
อ๋อไม่ใช่
เป็นเป็นเพลงครับ
ก็ ก็
อะไร
มึงมาคุยกูตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยที่หลังเวทีเอ๊ะหัดคุมอารมณ์บ้างสิพี่มด
ครับผมก็เป็นเพลงครับ
ครับ
ครับ
ผมเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับตอนนี้ดอกจัน
ต่อเลยครับ
ที่
หนึ่งสองสามหนึ่งสี่หนึ่งสองหรือว่าทาง iTunes Store ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสี่หนึ่งสองกดโทรออก
สามหนึ่งสี่หนึ่งสอง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ iTunes Store
ครับ มาน้อง
ครับผม
มาถึงของน้องน
อู้ยา
อูเยค่ะพี่อูเย
อู้ยา พี่เป็นอู้ยาไง
อ๋อ ได้ค่ะได้
อุ้ย
ก็นะคะ
ดอกจันหนึ่งสองสามอ๋อยังนะครับ
ยังยังค่ะยังยังก็เมื่อกี้ซิงเกิลเพิ่งปล่อยเมื่อวานใช่ไหมคะอูเยยังไม่ปล่อยนะคะสามสิบมกราคมนี้ถึงจะปล่อยนะ
ยัง
อ๋อ
คะ วันนี้พิเศษมากๆเพื่อช่องสาม
มาจัดให้ก่อนเลย
และชาวสมุทรสงครามใช่เราเลยมาลองให้ฟังก่อนนะคะ
ได้เลย
นี่
ก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าแล้วกดโทรออกค่ะ
นะครับ ครับผม
อย่าลืมกดโทรออกด้วย
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้ากดโทรออก
ศูนย์หกเก้าเก้า
ค่ะ
ครับ
เพลงใหม่ของน้องนทแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
อู้เย่
ชอบสำเนียงมากเลยค่ะ
อุ้ย
ครับผม
ต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
มีมีความหมายไหมฮะอู้เย่เนี่ยมันคืออะไร
มันเป็นเหมือนกับเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยค่ะเราจะแบบอู้เย่อย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นอะไรอย่างงี้
คล้ายๆพี่โบ๊ทเลย
ฮะ
พอได้ยินเสียงนี้ก็จะมีความสุขมาก
อุ้ยเย่
อู้เย่เนี่ย
โอ้ เข้าเรื่องเข้าเรื่องดีกว่า
ครับ
วันสุดท้ายก่อนที่
วันนี้มีไปที่มัน
ก่อนที่จะให้กลับลงไปนะครับเราก็ต้องขออนุญาตให้แจกปฏิทินให้กับแฟนๆที่อยู่ในที่นี้
ค่ะ
อ่าทักทายสวยไหมสวยไหมน้องรถสวยไหมสวยไหม
ด้วย ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่กำลังหิ้วมาให้แล้วครับเชิญเลยครับ
เอ้า หวังเฉามาฮะ
ค่ะ เอาตรงนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะหิ้วมาเติมให้นะครับ
น้องตั้มลากรถไปเลยน้องตั้มลากรถไปเลย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
อันนี้คือโยนลงไปทั้งรถเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่รถเอาหยิบอย่างนี้ตัวอย่างตัวอย่างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตัวอย่างอย่างนี้อย่างนี้
ขยับขยับไปข้างหน้าเลยครับขยับไปข้างหน้า อ่าแฟนๆจะได้เห็นหน้าตาชัดๆนะครับเอาเลย
ครับผม พาโน้ตไปเนี่ย โน้ต โน้ตมาเลยนี่นี่มาเลยตรงนี้บ้างเร็ว มาเลย มาเลย ไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่มาเติมให้ พูดเลยขึ้นแคทวอล์กไปเลย รอบนี้หมดแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมีแจกกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับด้านหลังมีอีกเพียบ
อ่าเชิญครับเชิญน้องตั้มเชิญน้องรถเชิญน้องพันธ์นะฮะ ล่าสุดน้องพันธ์ก็เพิ่งเล่นละครคู่กับผมไปนะครับผม
เจมส์เจมส์พี่เจมส์
ไปไปรับเมื่อไหร่เนี่ย
เจมเจมจีดูเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
ครับ
พอดีฉีดยาเป็นไทรอยด์ครับเป็นไทรอยด์
อ๋อเนี่ยบวม
ครับผม
อ่ะขอบคุณทั้งสามท่าน
อ้าวสุดท้ายอ้าวฝากเลยสักนิดหนึ่งสามารถให้เป็นตัวแทนเลยสักท่านหนึ่ง
นี่แหละพูดเก่งๆ
ตั้ม
ค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราสามคนด้วยนะครับผมก็อยากจะให้รักพวกเราสามคนไปนานๆนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราที่ฝากกันไว้วันนี้นะครับผมวันนี้ยินดีมากๆและก็ดีใจมากๆที่เจอพี่น้องชาวสมุทรสงครามทุกคนเมื่อกี้นี้ที่ไปแจกปฏิทินใครไม่ได้อย่าเสียใจและอย่าว่ากันนะครับผมบางคนมีบอกว่าฉันอุตส่าห์โหวตเธอนะทำไมไม่ให้ฉันอะไรอย่างนี้ขอโทษด้วยครับผมถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวจะมากันใหม่นะครับผมก็วันนี้พวกเราสามคนก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ
อาสมุทรสงคราม
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านเลยนะครับน้องโน้ตน้องตั้ม
คุณโน้ตใจอายางกูลนะครับคุณตั้มวราวุฒิคุณพัฒน์วรการขอบคุณครับ
และน้องพันธุ์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะคุณโบ๊ท
มาถึงกิจกรรมดีๆกันบ้างตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขามีอะไรของเขามาให้เขาพูดบ้างดิ
ให้ผมประชาสัมพันธ์ก่อนสิพี่
ให้เขาพูดบ้าง
ไอ้นี่มันเรื่องคอขา